สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ่นในช่อง noopuynoon ค่ะ เย้ วันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยได้รับคำท้ามาอีกแล้วว่า พี่ครับแน่จริงอ่ะ พี่ก็ลองทำข้อสอบประวัติศาสตร์ของชั้นป .3 ดีครับ มันยากนะเนี่ยโอ้โห ตอนที่พี่นุ่นอ่านนี่คือแบบเฮ้ยมันจะไปยากอะไรครับ แค่ป .3 นี่พี่อยู่มหาลัยปี 3 แล้วนะนอน มันจะไปยากอะไรอ่ะแค่ประวัติศาสตร์ และบอกเลยอันนี้ไม่ได้โม้นะครับน้อนๆแต่ว่าพี่นุ่นนะคะ ได้ top วิชาประวัติศาสตร์เนี่ยตลอดเลย แล้วก็ได้คะแนนเยอะตลอดเลยแต่มันก็เป็นตอนเด็กอะเนาะตอนนี้ก็อาจจะลืมแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วมี DNA ความเก่งฝังอยู่ในตัวแล้วอะครับโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือละโอเคค่ะ พี่นุ่นขอรับคำท้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้น้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครอยากวัดระดับความเก่งของตัวเองเนี่ย ก็ทำข้อสอบไปพร้อมๆกับพี่นุ่นเลยนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าพี่นุ่นเนี่ยไม่เคยเปิดข้อสอบชุดนี้มาก่อนเลยนะ จะมาทำพร้อมๆกับน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับน้องๆคนที่ประกอบอาชีพใดมักอาศัยอยู่ในบริเวณสังคมเมือง มีชาวนา ชาวนาก็ต้องอยู่ตามทุ่งนาใช่ปะชาวสวน ชาวสวนก็ต้องอยู่ในสวนสิ ชาวประมง อันนี้ไม่ใช่ต้องอยู่ทะเลอยู่แหละ อยู่ในสังคมเมืองก็ต้องเป็นนักธุรกิจอะครับ และข้อต่อไป บอกเลยนะว่าพี่นุ่นเนี่ยจะไม่อ่อนข้อจะแบบเฮ้ยทำไม่เป็นนู่นนี่นั่น พี่นุ่นจริงจังนะครับ ต่อไป เพราะเหตุใดคนในชนบทจึงมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์มาก เพราะว่าเคยพบเห็นผี เพราะว่าอาศัยอยู่ใกล้วัด เพราะว่าไม่มีการศึกษา โอ้ เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะว่าอะไรคนในชนบทเนี่ยจึงมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ พี่นุ่นคิดว่าเพราะว่าน่าจะอยู่ เพราะว่าน่าจะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติหรือเปล่า เพราะว่าเคยพบเห็นผีมันก็บางคนมันก็เคยเห็นจริงๆนี่ เพราะว่าไม่มีการศึกษาอันนี้อาจจะหมายถึงว่า เพราะว่าอาจจะเชื่อในเรื่องของความเชื่อมากเกินไป ไม่ได้เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ พี่นุ่นน่าจะตอบเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วกัน ข้อต่อไปค่ะ บริเวณใดที่มีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่น้อย อากาศอบอุ่นก็ต้องมีคนตั้งสิ บริเวณที่มีภัยธรรมชาติฮะเห็นข้อนี้แล้วก็คือแบบตอบข้อนี้แน่นอนอะข้อ 3 บอกว่าบริเวณที่มีธรรมทรัพยากรมาก ก็ดีสิ บริเวณที่มีการคมนาคมสะดวก อันนี้ก็ดีสิ พี่นุ่นตอบข้อนี้แล้วกัน ต่อไปข้อต่อไปค่ะ อาชีพใดมีมากในชุมชนชนบท เพาะปลูก ตัดผม รับจ้างทั่วไปขายของชำในชนบทเนี่ยเขาก็นิยมการเพาะปลูกเนาะทุกคนเอาไปข้อแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดคนในสมัยก่อนจึงนิยมสร้างบ้านเรือนแบบเปิดโล่ง เพราะว่าให้ติดต่อกับเพื่อนบ้านได้ง่าย อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อบ่งบอกฐานะความเป็นอยู่ เพื่อมีสมาชิกจำนวนมาก เมื่อก่อนเนี่ยเขาเนี่ยจะนิยมสร้างบ้านแบบเปิดโล่งเพราะว่าจะให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองค่ะ จิ๊บจิ๊บข้อต่อไป ข้อใดมีอิทธิพลต่อการประกอบอาชีพของคนในภาคต่างๆมากที่สุด อันนี้ยังไม่อ่านชอยนะ แต่พี่นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นภูมิอากาศสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม นโยบายของประเทศ อุปนิสัยส่วนตัว เมื่อกี้พี่นุ่นพูดไปแล้วนะคะ ว่ามันคือลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันส่งผลต่อการเป็นอยู่ของเรานะ ต่อไปค่ะ โอ้โห ง่ายนะเนี่ย ในปัจจุบันมีการทำนาลดลง เพราะว่าสาเหตุใด เพราะว่าขาดที่ดินเพาะปลูก เพราะว่าอุตสาหกรรมขยายตัว เพราะว่าฝนไม่ตกตามฤดูกาล เพราะว่ารัฐบาลไม่ส่งเสริม ทำนาลดลงเหรอ ทำนาลดลงมันเป็นเพราะสาเหตุใด เพราะพี่นนท์คิดว่าอุตสาหกรรมมันขยายตัวหรือเปล่า หรือว่าขาดที่ดินเพาะปลูก นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นอุตสาหกรรมขยายตัวละกัน ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่วัฒนธรรมด้านวัตถุ บ้านเรือนก็วัตถุ เสื้อผ้าก็วัตถุ พิธีแต่งงาน เอ้ย สิ่งก่อสร้างก็วัตถุ พิธีแต่งงานน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่ด้านวัตถุนะ ข้อต่อไปค่ะ แม่คงคาเป็นเทพประจำสิ่งใด น้ำ เพราะว่าพี่นุ่นเคยได้ยินว่าเวลาเราลอยกระทงเนี่ยเราต้องแบบเคารพแม่คงคาใช่ไหม ก็ต้องตอบน้ำสิ ความเชื่อเรื่องแม่โพสพเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับข้อใด หัตถกรรม เกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม อันนี้พี่นุ่นนะคะ ได้ยินมาว่าแม่โพสพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องข้าว ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องเกษตรกรรม มียากกว่านี้ไหมเนี่ย วัฒนธรรมประเพณีใดเกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนาของคนไทย พระพุทธศาสนา ตักบาตรเทโว ตาโขน บุญบั้งไฟ แข่งเรือ เกิดจากการนับถือของพระพุทธศาสนาของไทย ก็ต้องตักบาตรเทโวนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับศาสนาพุทธโดยตรงเลย แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำนา ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง <laughs> โอเคมาต่อกัน ข้อใดไม่ใช่วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำนาเหรอ การลอยกระทงไม่เกี่ยวนะ การเลี้ยงเจ้านา เอ้ย มีคำว่าเจ้านาก็น่าจะเกี่ยว การทำบุญกลางแจ้ง เอ้ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย การกวนข้าวทิพย์ จริงๆไม่ค่อยได้ยินมา ไม่ค่อยคุ้นเลยนะ แต่ว่าอันที่ไม่เกี่ยวมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการลอยกระทงนะคะ ใช่ไหม มีใครตอบข้อนี้บ้าง ข้อต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 13 ข้อใดคือวัฒนธรรมทางด้านอาหารของคนภาคใต้เฮ้ยถ้าข้อนี้พี่นุ่นผิดนี่พี่นุ่นอายไป10 ปีเลยนะเพราะว่าพี่นุ่นเป็นคนใต้อะ วัฒนธรรมด้านอาหารของคนภาคใต้ส้มตำนี่มันภาคอีสานใครๆก็รู้ส้มตำมะละกอส้มตำอร่อยเลิศล้ำส้มตำมะละกอ <laughs> แกงไตปลาโอ้ยแกงไตปลาเก็บไว้คิดเก็บไว้คิดไส้อั่วโอ้ไส้อั่วนี่พี่นุ่นเคยกินรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของภาคใต้นะคะน้ำตกหมูอุ้ยแค่ชื่อก็แซ่บขึ้นมาละ แกงไตปลานะคะเพราะว่าแม่พี่นุ่นเนี่ยชอบกินมากเลยเอาไปถ้าข้อนี้ผิดนะบอกเลยว่าอายไป7 บ้าน7 ปีอะต่อไปข้อต่อไปค่ะประเพณีบุญบั้งไฟมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรบุญบั้งไฟเดือนหกแน่เรามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟขอให้ฝนมันตก เพราะว่าเราขอฝนหรือเปล่าที่เคยได้ยินมานะ ต่ออายุให้กับผู้ใหญ่ไม่ใช่แสดงความเคารพต่อเทพเจ้าเหรอ ไม่ใช่นะ สืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคง ขอให้ฝนตกตามฤดูกาลใช่ขอให้ฝนตกเพราะเมื่อกี้พี่นุ่นพูดไปแล้วนะคะแล้วก็การบุญบั้งไฟเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับพญานาคอีกด้วยนะทุกคนข้อต่อไปค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอยู่ที่จังหวัดอะไร <gasps> แห่เทียนพรรษามีชื่อเสียงมากที่สุดมีชลบุรีสุพรรณบุรีอุบลแล้วก็นครพนม นครพนมกับพี่นุ่นลังเลระหว่างสุพรรณบุรีกับนครพนม ทุกคนคิดว่านุ่นควรตอบจังหวัดไหนอ่ะอันนี้จริงๆไม่บอกเลยนะว่าไม่รู้อ่ะ บอกเลยนะว่าไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นสุพรรณบุรีแล้วกัน ต่อไปวัฒนธรรมการกินของคนภาคใดที่คล้ายคลึงกันเหนือกับอีสานโอ้คล้ายอยู่นะ กลางกับอีสานค่อนข้างแตกต่าง ใต้กับเหนือเฮ้ยใต้ก็ใต้เหนือก็เหนือมันแตกต่างกันอยู่แล้วใต้กับกลาง ไม่นะนุ่นว่าน่าจะเป็นเหนือกับอีสานหรือเปล่าทุกคน โอ้ก็น่าจะคล้ายกันมั้งข้อต่อไป ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่มีผลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของคนเรา ศาสนา อุปนิสัยความเชื่อสภาพอากาศ การสร้างสรรค์วัฒนธรรม อุปนิสัยหรือเปล่าเพราะว่านิสัยไม่น่าจะเกี่ยวกับการสร้างวัฒนธรรมนะคะแต่ว่าความเชื่อนี่มันก็อาจจะสร้างหรือเปล่าอย่างเช่นเราเชื่อในพญานาคอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อไปอาณาจักรใดมีหลักฐานปรากฏที่ภาคเหนือของไทยหริภุญชัยทวารวดีฟูนันศรีวิชัย บอกเลยว่าคุ้นหมดเลยแต่ว่าจำไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่าศรีวิชัยเนี่ยอยู่ใต้นะนุ่นจำได้หริภุญชัยนี่คุ้นทวารวดีก็คุ้นนะฟูนันนี่ไม่คุ้นเลย ทวารวดีแล้วกัน ถูกไหมต่อไป อาณาจักรใดมีหลักฐานปรากฏที่ภาคใต้ของไทย ศรีวิชัยเมื่อกี้นุ่นเพิ่งตอบไปนะคะต่อไปอารยธรรมใดที่มีผล ต่ออาณาจักรไทยในอดีตมากที่สุด จีน อินเดีย ตะวันตก ตะวันออก อารยธรรมใดที่มีผลต่ออาณาจักรไทยในอดีต โอ้ย มันก็มีผลหมดเลยอ่ะ นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นอารยธรรม ตะวันตก ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็ได้ทำข้อสอบครบ 20 ข้อแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่กดส่งนะ เดี๋ยวนุ่นจะลองกดส่งดูแล้วกันว่านุ่นจะได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆเนี่ยนุ่นอยากได้คะแนนประมาณ มี 20 ข้อก็ต้องได้ 15 ขึ้นไปมาถึงจะดูโอเคละมั้ง เดี๋ยวลองมาส่งกันดีกว่า กดส่งเลยนะ 3 2 1อ่ะอย่าเพิ่งก่อน ทุกคนลองเดากันมา <laughs> ว่านุ่นเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์มา ว่านุ่นเนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย เดากันมานะคะ โอเค ส่งข้อสอบเลยนะ กดส่ง <gasps> นุ่นได้ ฮะ 15 คะแนน เอ้ยนุ่นได้15 คะแนนเหรอ มันได้น้อยแต่มันก็ผ่านนะ จริงๆนุ่นผิดนะคะ อย่างเช่นข้อที่2เขาบอกว่า ทำไมคนในชนบทเนี่ยจึงมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ใกล้วัด แล้วข้อที่6ก็ผิดก็คือ ฮะ อันนี้ไม่เข้าใจเลยอะข้อใดมีอิทธิพลต่อการประกอบอาชีพของคนในภาคต่างๆ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะทางภูมิศาสตร์หรือเปล่า เช่นภาคใต้เราก็ต้องแบบทำประมง ทำไมถึงบอกว่า วัฒนธรรมประเพณี ไม่รู้ดิทำไมเฉลยแบบนี้นุ่นก็ไม่แน่ใจนะคะ หรืออาจจะเป็นนุ่นที่ผิด โอ้ย เฮ้ยค่อนข้างยากนะเนี่ย โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ 15 คะแนนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อยากได้สักแบบ 17 18 อะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าตอนแรกอะโม้ไว้ซะเยอะเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ และใครนะคะที่ทำข้อสอบพร้อมกับพี่นุ่นนะคะ ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์มากันหน่อย ถ้าอยากให้ทำข้อสอบหรือว่าทำคลิปอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยอ่านทุกว่า พูดอะไรเนี่ย เอาใหม่ เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจ และก็กดติดตามนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย